เชดโคตรคมยังอะไรมึงเนี่ยเฮ้ย เธอก็เหมือนน้ำอัดลมนั่นแหละ อร่อยนะแต่ไม่มีประโยชน์นี่ ถ้าคิดจะ return ไม่ต้องเดินเข้ามานี่ฟังไว้ไอ้คนที่ชอบไปหักอกคนอื่นอ่ะเออเธอหล่อเกินต้านแต่เธอเหี้ยเกินไป อันนี้ไม่น่าจะใช่คำคมฮะ อันนี้น่าจะด่าฮะ แฟนเก่าก็เหมือนขยะแต่อีกไม่นานเดี๋ยวก็เน่านี่คมกริบ แฟนเก่าก็แค่แก้วที่แตกไม่ประกอบมาแดกให้มันบาดปาก สงสัยประสบการณ์เยอะเนี่ยเราอะ ใส่ใจได้แค่มองใส่ทองได้จำนำ อะไรวะอะไรของมึงทองจำนำหรอ หลังทูบอยากให้เป็นรูปมึงโอ้ กูเริ่มสงสารแฟนเก่าเขาละ ไม่รักไม่คิดถึงอย่าทำตัวเหี้ยแบบไอ้ตู่ อันนี้จริงฮะเหี้ยจริงคนนั้นน่ะ คนนั้นแหละ เธอก็เหมือน เอ บี ซี เพราะเธอไม่มีดีเลยไม่มีใครเอาอ่าอย่างเอาเนี่ย ที่ถอยออกมาไม่ใช่คนที่แพ้แต่เป็นคนที่เข้าผิดซอยขอบคุณครับ
นะ เหมือนมึงเหวออะ
เข้าผิดซอยเหรอ